เขาเขา
โว้เอลดีไว้พอนี่
ครับบ่เป็น
แม่มันนี่เข่าโต๊ะพี่เบิร์ดขี้แกบยังอยู่คือเก่าสวัสดีครับพี่น้องมองไปนะครับวันนี้ผมจิปวงคนจรนะครับทีมงานผมโบเวนามอาบนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิง วิถีชีวิตนะครับนั่นก็คือการ ตำเข่านะครับ สีเข่าด้วยพลังแรงงานคน ตำโคกม่วงนะครับอีหยังนี่เคยมาหยังนี่ เอ้ยมาหยัง
โอ้โห
สากสากม่อง
สากม่วง
สากม่องครับวังสัน
สากม่วงครับ
ครับผมตามมาครับทีมงานเขากำลังไปครับ
เออเออลามา
ครับพี่น้องเพิ่งกำลังตำเข่าแบบโบราณนะครับ
เดี๋ยวสัก
ใส่โคกม่องนะครับ พี่น้องครับ ใส่โคกม่องนี่คือคุณแม่ผู้เพิ่นเจ้าของโคก นะครับโบราณโบราณเพิ่นเพื่อนมาหยังกับแม่นี่แม่
รักรักขลายคน
ซัก ซักคาลายเนาะแม่เนาะ
โคกมองโคกมอง
โคกม่อง
เออโคกม่อง
เอ้ยมึงอย่าไปขี่เพิ่นเด้อขี่ ครับพี่น้องนี่คือการตำโคกม่องนะครับ แบบสมัย
โบราณ
โบราณนะแม่เนาะโบราณโบราณเอาแม่จะมาขึ้นเบิ้งกล้องดูเบิ้งกล้องดู
โบราณพ่อแต่แม่เพิ่นก็ตำเขาโคกมองล่ะ
เออจะมาขึ้นไปยังท้องแปนแท้ <laughs> พี่น้องได้นี่เอ้ยยายท้องแปนนะครับนี่ <laughs> เอ้ยนี่ครับโบราณโบราณมันตำนี่นะครับแผนกตำเฮากันนักนักครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ
นักแหน่สองคน
นี่คือการตำเข่าแบบโบราณโบราณนะครับ
สองคนมันได้จังถึง อาบานเอาละ
เดี๋ยวโอเคตามแล้วพันธิฟัดนะครับบัดนี้ครับ
แค่แล้วบ่
นี่ครับผู้เฒ่าโบราณมันฟัดเข่าคนคล่องนะครับขนาด
อืมอืม
อายุแปดสิบแล้วนะครับมันยังเฮ็ดได้นะครับ
อืม หลายคนนั่นเจ๊ทุกคน
บ่ โอ้สิคือนะครับมันยังแข็งแรงนะครับการฟัดเข่านี่เบิ่งแม่ผมลองดูแม่ ฮอดฮอดแอร์ขึ้นอีบ่
ห้องโลกเราให้ แล้วแก่ตัวเ
ฮะ
เอวบ่ดีถอยถอย
ไอ้บอดี้เข่าเฮียเบิดเอาขี่ฟัด
เขาเขา
โว้เอลดีไว้พอนี่
ครับบ่เป็น
แม่มันนี่เข่าโต๊ะพี่เบิร์ดขี้แกบยังอยู่คือเก่า แพ้หัวหนึ่ง
จบเลยบ่
ครับพี่น้องบ้านนี้ผมสิเป็นผู้ตำ ไอ้ไม่ไงเนี่ยมาเป็นผู้ สักขลาย กี่เข้ามา ตามขี้
เฮียเป็นไรเนาะเนาะ
โอ้ยตำอีหลีหัวแตก
อืมบ่เบิ่งหัวบ่แตก เอาออกหน่อยหวยมันจำแตก จะแย้งได้แล้ว
เอาทำการรีวิวการตำโคกม่องนะครับ อ่าให้เพิ่นเป็นผู้ซักไข่ลายคนหนึ่งนะครับ ไอ้ลี่มะขาวนี่ นี่คือการตำโคกม่อง
เออมันท่าน มันก็จำเครื่องดอกท่านนี่ดอก
ผู้เกิดบ่ท่านบ่เห็นนะครับนี่ครับพี่น้องครับ
อืม
โคกม่องโบราณโบราณ
อืม
นะ
บ่ดังเด้ฮะ
นี่จะแย้งยังเลย
ซักไข่ลาย นะ นะครับ ตำโคกม่องพี่น้องก็เห็นในโทรทัศน์
อืม
อ่าเก่านะครับนี่ของแท้ครับที่โปมารีวิวพี่น้องได้ชมกันพี่น้องเจ้า
แลกไว้แท้เฮ้ย
เอ่อ ช่องหกสิบเจ็ดช่องบุญมานะครับช่องบุญมาพันดวงท่านดรบุญมาพันดวงนะครับสนับสนุนโดยน้ำสลายแดงที่บดีพรีเมียมนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงพืชผลิตภัณฑ์ อ่าสำหรับพืชทางใบนะครับอาหารทางใบฟัดโกนะครับอ่านะครับพี่น้องกัน
ข้างนอกเปลือกกับเขา ตัวนุ่มย้อนกว่า
อ่ะพ่อพ่อพ่อ
หัวมันไม่ยากนะครับขนาดหัวแตกมันยังเต้นก็น้องแน่ง
เออเอามือห้อง
โอ้โอ้ปากแตกบัด
เออ เราก็หนังหรอก
มือขี้
เออพวกไป
ได้ว่าเย็น
ท่านท่าน
ดีนะมึงผัดเนาะมาเหลือพอเม็ดนะครับ ประกอบ
เอาอะไรเอาไปกินดอกไป
เอ้ยเป็ด
อย่าไปหกอย่าไปหก
ก็กินเองเหรอ
ครับพี่น้อง หลังจากเขาตำเรียบร้อยนะครับ
อืม
มันก็จะเกิดมาเป็นข้าวสารในนี่นะครับ
อืมอืม
ตำอะไรกับฟัดนะครับ คุณแม่เป็นผู้ฟัดกันคนรุ่นใหม่ฟัด อาจจะฟัดบ่เป็นนะครับเนื่องจากว่า ฟัดอะไรกับเฮียคือบักขี่นะครับบักขี่มันฟัด
วัดตัดแย่
ทั้งฟัดทั้งเทถิ่ม มึงเอามือหรือเอาตีนฟัด
หลุดไปสัน
นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมนี่คือคลิป รีวิวการตำเข่าแบบโบราณโบราณนะครับ
เออ
เออเป็นการตำเข่าแบบโคก
แล้วออกมาเมี่ยงบัดเอา
เออแล้วแหละ
นะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณที่ติดตามชมสนับสนุนโดยน้ำสลายแดงที่บดีพรีเมียมนะครับจากบริษัทพีบีอินเตอร์กรุ๊ปนะครับโดยท่านดรบุญมาพันดวงนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บาย
โอ้ยค่ายเว้ย